พัฒนากิจกรรมอย่างสร้างสรรค์
เดอะซันจะยังอยู่คู่มอ
เลือดทุกหยดกระดูกทุกข้อคือมอรังสิต ให้เสียงของคุณเลือกพวกเราโปรดเลือกหมายเลข1พรรคเดอะซันตะวันรุ่ง
ซันตะวันรุ่ง อุดมการณ์ทันสมัยไม่ขายฝัน
เลือกรังสิตก้าวหน้า
พัฒนาไปพร้อมกัน
กับพวกเรา
พรรค
พรรค
รังสิตก้าวหน้า
รังสิตก้าวหน้า
11 12 13 มีนาคมนี้ เลือกเบอร์ 2 เราจะก้าวไปด้วยกัน แค่เชื่อมั่นในพรรคเรา
สวัสดีค่ะ เจสนะคะ เจสสิก้าชัยลินจากชมรมเด็กอัจฉริยะค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับผู้ลงสมัคร สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตประจำปี 2567 ทั้งสองพรรคกันเลยนะคะ จะบอกว่าวิทยาของทั้งสองพรรคที่เปิดไปเมื่อสักครู่เนี่ยปังแล้วก็เป็นการเปิดตัวที่อลังการมากๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้พี่ๆทั้งสองพรรคเนี่ยแนะนำตัวเองกันก่อนนะคะ เริ่มต้นจากพรรคเดอะซันตะวันรุ่งก่อนเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับลีโดนะครับภูทเนศอาวดีจากวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ครับ เป็นผู้ลงสมัครเลือกตั้งนายกสโมสรนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 จากเดอะซันตะวันรุ่งครับ
สวัสดีค่ะอแมนด้านะคะ อมรเทพฉลาดดีค่ะ จากวิทยาลัยศิลปศาสตร์ ผู้ลงสมัครอุปนายกคนที่ 1 ค่ะ ในนามพรรคเดอะซันตะวันรุ่งค่ะ
你好ค่ะ ยุ้ยนางสาวสุขณีแสงบุญจากวิทยาลัยนานาชาติจีนนะคะ เป็นผู้ลงสมัครอุปนายกคนที่2ค่ะ ในนามพรรคเดอะซันตะวันรุ่งนะคะ
เย้
และพรรคต่อไปนะคะ เป็นพรรครังสิตก้าวหน้าค่ะ แนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ พาฝันค่ะ พาฝันนางสาวธนพรสุภบุตรนะคะ จากวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกค่ะ เป็นผู้ลงสมัครว่าที่นายกสโมสรนักศึกษาจากพรรครังสิตก้าวหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลนะคะ นางสาววรารัตน์ดำดาค่ะ มาจากคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมค่ะ เป็นผู้ลงสมัครอุปนายกคนที่1ค่ะ จากพรรครังสิตก้าวหน้าค่ะ
สวัสดีครับ นายภาคินจิตตเทวานะครับ หรือว่าคิมจากคณะบริหารธุรกิจครับ เป็นว่าที่ผู้ลงสมัครอุปนายกคนที่2จากพรรครังสิตก้าวหน้าครับ
ค่ะ ขอฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนำเจาะลึกของนโยบายทั้งสองพรรคนะคะ เริ่มต้นจากพรรค เดอะซันตะวันรุ่งนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการรวมทีมเดอะซันตะวันรุ่งเนี่ยเป็นมายังไงบ้างคะ
เอออะไรยังไงพี่ลิโด
อืม จุดรวมทีมก็คือเนี่ยลีโดอ่ะตั้งใจว่าจะลงทีมสโมสรทีมใหม่ทีเนี้ยเรายังไม่มีทีมเราก็เลยแบบว่าไปหาทีมดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเราเจออแมนด้าลีโดเจออแมนด้าตอนที่มาออดิชั่น
อ่ะเล่าสิ เออ เออ
RSU Booming Star
ว้าย
เออที่บอกว่าอุ้ยแนวคิดดีจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเป็นเด็กกิจกรรมด้วยเป็นเด็กสันทนาการอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะทำหน้าที่ได้โอเคแล้วก็เลิศอะไรเงี้ยแล้วส่วนยุ้ยก็คือเราไปเจอตอนที่เป็นคณะกรรมการของสโมสรนักศึกษาปี66เออเขาก็แบบเออคนนี้เลิศดีอะไรอย่างเงี้ยอยู่นาชาติจีนด้วยเราก็เลยแบบว่าเออถ้าสองคนนี้นะ
ใช่ ใช่ มีเชิงศึกษา
อแมนด้าเนี้ยอแมนด้าไปทางแบบว่า international แล้วเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนยุ้ยเป็นนานาชาติจีนก็เลยแบบว่าเออ ดิโดก็เป็นไทยไทยนานาชาตินานาชาติจีนก็แบบเออมันก็ครบองค์รวมเลยนี่ของมหาวิทยาลัยของเราอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออก็เลยเกิดการรวมตัวขึ้นมา3คน3วิทยาลัย1ความมุ่งมั่นครับ
โอ้โห ถือว่าปังมากๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มาจากหลากหลายคณะเลยนะคะ แค่แนะนำตัวยังปังขนาดนี้ แล้วก็การรวมตัวคือปังขนาดนี้นะคะ อยากจะรู้ว่าจุดเด่นของพรรคเอกลักษณ์เนี่ยคืออะไรคะ
อื
อืม
ยังไงล่ะ
เด่น
จุดเด่น ไม่ต้องคิดเยอะเลยเนาะ มองออกง่ายๆเลยว่าตะกี้ที่เราพูดไป
อ่า
ภาษาไทย
ถูก
อังกฤษ
อ่า
จีน
ถูก
และทุกคนมีความสามารถที่หลากหลาย
และ
และต่าง
และ
แตกต่าง
กัน
แตกต่างกันแบบ
อืม
ทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่ เป็นจุดเด่นของตัวเองอยู่แล้วอ่ะอย่างเช่นอแมนด้าเป็นสันทนาการ
อืม ใช่
ได้ภาษาอังกฤษ
อ่า
และแบบชอบแบบทำกิจกรรม
อืม
ชัดไหมคะทุกคน
ชัดถูกต้อง
เออถูกต้องอาริโดล่ะ
อย่างเช่นลีโดนะก็คือเป็นแบบว่าเบื้องหลังของสื่อโซเชียลต่างๆ
ใช่
เป็นสื่อทุกอย่างลีโดทำได้ตัดต่อมาเลยถ่ายภาพมาเลยถ่ายวิดีโอมาเลยทำได้หมดจ้า
อืม อื มเดี๋ยวพี่ยุ้ยล่ะพี่ยุ้ยยังไง
อืม
ของยุ้ยนะคะง่ายๆมีไม่เยอะก็ภาษาจีนได้สื่อสารแบบคือได้แบบได้เลยไม่มีปัญหาแล้วก็ชอบคิดคอนเทนต์เข้ามา
อืม เออ อืม
อืม
เรื่อยๆชอบแบบ
โอเค
สื่อสารเยอะๆอย่างนี้ใช่
เอกลักษณ์ของทีมเดอะซันตะวันรุ่งเนี่ยเลิศเนาะปังเนาะเขาบอกว่าไม่แผ่วกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกถึงนโยบาย แต่ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีนะคะว่าทีมเดอะซันตะวันรุ่งเนี่ยมีนโยบายมากถึง 10 นโยบาย แต่วันนี้นะอยากให้พี่ๆทุกคนยกตัวอย่างนโยบายที่คิดว่าเป็นจุดเด่นของทีมมา 3 ข้อค่ะ
ได้เลยครับข้อแรกที่เราอยากจะนำเสนอมากเลยก็คือพัฒนาโครงการเดิมสร้างเสริมโครงการใหม่
เออ เนาะ
โครงการนี้ตอบโจทย์นักศึกษาโดยที่ เราคิดขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์นักศึกษาทางด้านกิจกรรมที่มันมีน้อยอะไรเงี้ย
เนาะ และ ตอบโจทย์แบบครบรอบด้านอย่างเช่นอะไรบ้างพี่โดความสามารถทางด้านดนตรีเนาะที่แบบว่า
อ่า ใช่
ผลักดันให้นักศึกษาเนี่ยสู่เวทีระดับชาติเนาะ cover dance อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าด้านแบบว่าประกวดต่างประกวดนางงามเนาะประกวด
อืม อืม
การแข่งขันความสามารถต่างๆใช่ครับพี่โด
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอจริงๆก็คือ Lead และก็คทากร
อืม
เขาเรียกว่า RSU Cheerleader และคทากร RSU
ใช่
ซึ่งมันเป็นโครงการใหม่สำหรับพวกเรา เพราะว่าพวกเราอ่ะไปเห็นของมหาวิทยาลัยอื่นแบบว่า เออมันน่ามีเนาะมันสวยอะไรเงี้ยมันประดับประดาได้อะไรเงี้ยอืม
อืม แบบ สร้างชื่อเสียงให้มหาลัยอะไรเงี้ยเนาะใช่แบบแต่ก็
อ่า
สามารถพวกเราคิดมาแล้วว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาลัยได้
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งโครงการหนึ่งเราอยากจะนำเสนอมากๆบายศรีสู่ขวัญ เออบายศรีสู่ขวัญน้องใหม่เป็นการรับน้องเชิงสร้างสรรค์เออต่อไปเป็นนโยบายที่สองที่เราอยากจะนำเสนอนั่นก็คือตลาดนัดนักศึกษาเออตลาดนัดนักศึกษาก็คือยังไง
เออยังไงพี่ยุ้ย
ก็คือตลาดนัดนักศึกษานะคะก็ไว้สำหรับให้ทุกคนเลยไม่ได้แค่แบบเด็กบริหารหรือเด็กการตลาดอย่างเดียวแต่ก็คือที่ทำตลาดนัดนักศึกษาขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนทุกคนนักศึกษาทุกคนนะคะในรั้วมหาลัยได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็
อืม
อืม
อาจจะมีการโคกับเทศกาลดนตรีก็คืออ่ะพอมีตลาดนัดก็ต้องมีเทศกาลดนตรี
อืม
ใช
ด้วยก็เดินชมไปด้วยแล้วฟังเพลงไป
่
ใช่
ด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
ซึ่งเทศกาลดนตรีเป็นยังไงพี่ดิโด
นักศึกษา
เออ
เทศกาลดนตรีอ่ะก็คือเป็นอีกนโยบายหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอมาก
อืม
มันเป็นเทศกาลดนตรีที่จะให้นักศึกษาที่มีความสามารถทางด้านดนตรี
อืม
มาโชว์ตามเทศกาลตามเช่น ลอยกระทง
อืม
ปกติเราจะมีการจ้างวงดนตรีแต่ทีเนี้ยเราจะเปิดให้นักศึกษาขึ้นไปเล่นแทน
ใช่แบบว่าเป็นการเปิดพื้นที่ให้นักศึกษามีพื้นที่ได้โชว์ความสามารถต่างๆเนาะทั้งด้านดนตรีทั้งการร้องเพลงแล้วก็แบบว่าถึงการเต้นด้วยครบครบหมดเลยทางด้านนี้
อ่า ใช่ครับไม่ใช่แค่นักศึกษานะครับเรายังมี connection จากภายนอกที่เป็นวงศิลปินดังๆเลยสามารถที่จะเข้ามาจัดในมหาวิทยาลัยของเราได้เพื่อที่มอบความสุขให้กับนักศึกษาของเรา
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ บางคนคิดว่า มันอาจจะซ้ำกับวงดนตรีหรือเปล่าอันนี้ไม่ซ้ำแน่นอนครับ อืมประมาณนี้ครับนโยบายของเราทั้ง3ข้อ
อยากจะทราบว่าในการลงสมัครปีนี้พี่ๆมีความคาดหวังที่นักศึกษาจะมาใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนคะ
ในส่วนตรงนี้เราคาดหวังอยู่แล้วเพราะว่าเราลงพื้นที่หานักศึกษาเลยแล้วก็เราสอบถามนักศึกษาทุกคนว่ารู้จักการเลือกตั้งไหมส่วนมากนักศึกษาจะยังไม่รู้จักเราก็เลยแนะนำว่า
ใช่
ในวันที่11 12 13มีนาคมเนี้ยจะมีการเลือกตั้งนะ แล้วก็เป็นการเลือกตั้งสโมสรนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเลยไม่ใช่ของคณะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ความรู้เขาเพราะว่าด้วยความที่ว่าที่ผ่านมามันมีพรรคเดียวเนาะนักศึกษาก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าเออนี่คือการเลือกตั้งหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ และหลายๆคนก็แบบว่าไม่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งมากขนาดนั้นและพวกเราเนี่ยอยากจะแบบว่าให้ทุกคนน่ะรู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองเนาะว่าเรามีสิทธิ์มีเสียงในมหาวิทยาลัยเนาะเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาไปร่วมกับพวกเราได้นะครับฝากเบอร์1เดอะซันตะวันรุ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ต่อไปนะคะเป็นพรรครังสิตก้าวหน้าค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะทราบถึงจุดเริ่มต้นของพรรคว่าเป็นมายังไงค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของพรรคเรานะคะมันเริ่มจากการที่ว่าเราเนี่ยทำสโมมาตั้งแต่แบบปีหนึ่งเลยก็คือตั้งแต่ปี65ก็คือเริ่มทำจากกับน้ำตาลก่อนเลยแล้วทีนี้พอทำมาปีหนึ่งมาเริ่มปี66เนี่ยก็มาเจอพี่คิมที่มาทำสโมด้วยกันทีนี้พอมีการเริ่มทำสโม67เนี่ยเราก็เลยคิดแล้วอะ ใครจะมาทำสโมกับเราดีนะเพราะเราก็ยังอยากทำต่ออยากที่จะไปต่อกับเพื่อนๆก็เลยแบบอ่ะลองชวนน้ำตาลกับคิมมาดีกว่าเพราะทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่เราสบายใจที่ทำงานด้วยเป็นคนที่เราทำงานด้วยแล้วมันโฟล์มากๆเลยเราก็เลยชวนทั้งสองคนนี้มาทำซึ่งโชคดีมากๆเลยที่ว่าทั้งสองคนตกลงที่จะทำสโมกับเราเลยมาได้มาเป็นพรรครังสิตก้าวหน้าค่ะ
อืม
ถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มาจากหลากหลายคณะนะคะ แล้วก็มารวมตัวกันแล้วก็ต่อยอดจากเดิมอีกด้วย ต่อไปนะคะอยากจะรู้ว่าจุดเด่นเอกลักษณ์ของพรรครังสิตก้าวหน้าคืออะไรคะ
ได้ค่ะจุดเด่นหรือเอกลักษณ์ของพรรคเรานะคะก็คือการที่ว่าเราเนี่ยมีความสามัคคีในการทำงานแล้วก็ยังทำงานกันอยู่บนที่แบบพื้นฐานของความสบายใจที่แบบทุกคนจะสบายใจแน่นอนถ้าทำงานกับเราแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะคะพี่คิม
เราเป็นคนที่เข้าถึงคนอื่นได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำงานกันแบบว่า จริงจังนิดนึงนะครับในด้านของการทำงานเพราะว่าเราอยากจะให้ทุกๆงานที่เราทำให้กับนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยออกมาดีในทุกๆงานนั่นเองครับ
ใช่ค่ะพี่น้ำตาลมีอะไรจะเสริมไหมคะจุดแข็งของเรา
จุดแข็งของเรานะคะ เราทำงานร่วมกันเป็นทีมเนาะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการเจาะลึกถึงนโยบายของพรรคนะคะ ซึ่งทุกคนทราบกันดีนะคะ ว่านโยบายของพรรครังสิตก้าวหน้าเนี่ยมีมากถึง 10 นโยบายค่ะ แต่ว่าวันนี้อยากจะให้พี่ๆนะคะ ยกตัวอย่าง 3 นโยบายที่คิดว่าเป็นจุดเด่นของพรรคค่ะ
ค่ะโดยนโยบายข้อแรกที่จะยกมานะคะคือการสร้างเครือข่ายผู้นำเข้มแข็งค่ะทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยรังสิตของเราการสร้างเครือข่ายผู้นำเข้มแข็งของภายในเนี่ยคือการที่ว่าเราจะสร้างผู้นำในด้านต่างๆอาทิเช่นผู้นำในด้านวิชาการผู้นำในด้านสุขภาพผู้นำด้านกิจกรรมนะคะที่ส่งผลและคอยช่วยเหลือนักศึกษาในทุกๆด้านแล้วก็สโมเราเนี่ยเป็นผู้นำในด้านการประชาสัมพันธ์ให้แก่นักศึกษาทุกคนได้เข้าถึงสื่อและข่าวสารได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็การสร้างเครือข่ายผู้นำจากภายนอกเนี่ยก็คือการที่ว่าเราจะเข้าหามหาวิทยาลัยต่างๆของภายนอกเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำกิจกรรมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการการกีฬาหรือกิจกรรมค่ะเพื่อให้มหาวิทยาลัยของพวกเราเนี่ยเข้าถึงกันได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะสำหรับนโยบายข้อที่2ของเรานะคะที่เราเลือกมาก็คือเราจะเป็นสื่อกลางในการรับฟังและแก้ไขปัญหาของนักศึกษาค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านกิจกรรมด้านสุขภาพแล้วก็การใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยด้วยค่ะรวมถึงปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยของเราค่ะอาทิเช่น การที่เราได้ไปชี้แจงแล้วก็แถลงนโยบายนะคะในรอบล่าสุดก็คือเราได้รับฟังปัญหาของนักศึกษามาแต่ว่ายังไม่มีการตอบกลับก็คือเราได้กลับมาพิจารณาแล้วก็คำนึงถึงการแก้ไขปัญหาค่ะแล้วจะนำตอบกลับในภายภาคหน้าค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับ2นโยบายแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งนโยบายที่สำคัญเช่นเดียวกันการรับฟังปัญหาของนักศึกษาก็เป็นนโยบายที่สำคัญนะครับหรือแม้แต่การสร้างเครือข่ายผู้นำเข้มแข็งเองก็สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น Contact 20 มหาวิทยาลัยเอกชนที่เรากำลังทำอยู่ในปีนี้ด้วยนะครับที่จะสานต่อไปในปีหน้าแต่อีกหนึ่งนโยบายที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยพี่พาฝันพี่น้ำตาลก็คือสวัสดิการขั้นพื้นฐานของนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกเวชกรรมที่รักษาสุขภาพของนักศึกษาเรามาอย่างยาวนานรู้ไหมครับพี่พาฝันพี่น้ำตาลว่าคลินิกภายในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนักศึกษาเข้าถึงน้อยมากเพราะว่านักศึกษาไม่ค่อยจะรู้ถึงข้อมูลข่าวสารในตรงนี้นะครับแล้วก็ยังมีคลินิกฟ้าใสที่เป็นคลินิกปรึกษาปัญหาสำหรับคนที่ต้องการจะเลิกบุหรี่นั่นเองครับภายในมหาวิทยาลัยของเราก็มีคนต้องการเลิกเป็นจำนวนมากแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครดีในด้านนี้เราก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชำนาญตลอด 24 ชั่วโมงเลยประจำอยู่ที่คลินิกของเรานั่นเองครับแล้วก็ยังมีคลินิกปรึกษาปัญหาความเครียดเพราะว่าภายในมหาวิทยาลัยของเรานะครับมีการเรียนรู้ตลอด 24 ชั่วโมงอะตอบสนองต่ออีกหนึ่งนโยบายและก็คือเปิดโลกกิจกรรม 24 ชั่วโมงของเรา
ใช
ใช่ซึ่งสามารถทำกิจกรรมได้ตลอด
่
24 ชั่วโมงแต่ก็ยังมีคลินิกตรงนี้นะครับที่ปรึกษาปัญหาความเครียดของนักศึกษาที่ทำกิจกรรมก็เหนื่อยเรียนก็เหนื่อยยังมีปัญหาความเครียดภายในก็สามารถไปปรึกษาคลินิกตรงนี้ได้อยู่ใช่
เปิด 24 ชั่วโมงเลย
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเรายังมีเทศกาลดนตรี และตลาดนัดมหาวิทยาลัยใช่ซึ่งเราก็จัดตลอดเพราะเป็นพื้นฐานของนักศึกษานะครับยังมี RSU Night ที่มอบความสุขให้กับนักศึกษาของเรามาอย่างยาวนานนั่นเองครับและนี่ก็คือนะครับเบื้องต้นของนโยบายของเราทั้ง3ข้อนั่นเองครับ
ค่ะ และต่อไปนะคะอยากจะทราบถึงความคาดหวังของผลการเลือกตั้งในปีนี้ค่ะ
ถ้าทราบถึงความคาดหวังเลยคือเราค่อนข้างคาดหวังพอสมควรเลยว่าอยากให้นักศึกษาเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งในปีนี้ว่าจะแบบมีเด็กออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะขนาดไหนและเลือกตั้งพวกเรามากแค่ไหนนะคะ
ใช่ครับผม
พอพวกเราทุ่มเทกับตรงนี้มากๆเลยค่ะพี่คิมว่ายังไงกับการแบบนักศึกษาออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง
คิดว่าปีนี้การใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเนี่ยจากการที่เราไปลงพื้นที่หรือการที่เราไปพูดคุยกับคนต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลตอบรับหรือว่า feedback ที่ดีมากๆเลยครับว่านักศึกษาทั่วมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยจะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะฝากด้วยนะคะถึงนโยบายของเราจะดูเป็นพื้นฐานที่ควรจะได้รับหรือว่าได้ทราบกันแล้วพวกเราทำได้จริงๆอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะโดยรวมประมาณนี้เนาะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้พี่ๆทั้งสองพรรคนะคะ เชิญชวนให้นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในปีนี้ด้วยนะคะ เริ่มต้นจากพรรคเดอะซันตะวันรุ่งก่อนเลยค่ะ
พัฒนากิจกรรมอย่างสร้างสรรค์
เดอะซันจะยังอยู่คู่มอ
เลือดทุกหยดกระดูกทุกข้อคือมอรังสิตอย่าลืมนะครับ 11 12 13 มีนาคมนี้เรามีเลือกตั้งออนไลน์ 24 ชั่วโมง อย่าลืมนะครับ โปรดเลือกหมายเลข1พรรคเดอะซันตะวันรุ่ง
ต่อไปนะคะจะให้พรรครังสิตก้าวหน้านะคะ ได้เชิญชวนนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับพรรคเรานะคะ อุดมการณ์ทันสมัยไม่ขายฝัน
เลือกรังสิตก้าวหน้า
พัฒนาไปพร้อมกันครับ
11 12 13 มีนาคมนี้เลือกเบอร์ 2 เราจะก้าวไปด้วยกันแค่เชื่อมั่นในพรรคเรากับพวกเราพรรครังสิตก้าวหน้า
ครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ 11 12 13 มีนาคม 2567 นี้ อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ เพราะว่าทุกเสียงเนี่ยเป็นกำลังใจให้พี่ๆทั้งสองพรรคเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นการเลือกตั้งแบบออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะคะ และวันนี้นะคะเจสจากชมรมเด็กอัจฉริยะและพี่ทั้งสองพรรคขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราด้วยนะคะและขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ